นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง มะปรางสาวน้อยในกรงทองแต่งโดย Anutta ตอนที่ 8 สาวน้อยมะปราง ยืนมองโทรศัพท์บ้านอย่างชั่งใจ จนกระทั่งจันฉายเดินผ่านมาเห็นเข้า มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะหนูมะปราง หญิงสาวหันมาหาผู้อาวุโสกว่าก่อนจะยิ้มอย่างอ่อนใจ อยากโทรศัพท์ค่ะแต่ไม่กล้าโทร จันฉายขมวดคิ้ว อ้าว ทำไมล่ะจ๊ะ สาวน้อยกอดแขนจันฉาย แล้วพาเดินกลับไปที่ห้องครัวที่ที่เธอมักจะช่วยทำอาหารอยู่เสมอยามเมื่อเธอว่าง มะปรางอยากโทรหาเพื่อนสนิทนะคะแต่ว่า เสี่ยวิทูลรู้จักเพื่อนของมะปรางทุกคนเลย มะปรางไม่อยากให้เพื่อนเดือดร้อน แล้วมะปรางก็รู้ว่าตอนนี้เพื่อนจะต้องเป็นห่วงมะปรางมากแน่ๆค่ะ เพราะเราขาดการติดต่อกันมา2 สัปดาห์แล้ว คำบอกเล่าของเธอทำให้จันฉายทำสีหน้าอ่อนใจไปด้วย แล้วทำไมหนูมะปรางไม่บอกกับตากันเขาล่ะจ๊ะ ตากันน่ะจะต้องช่วยหนูมะปรางได้แน่ๆ เธอฟังแล้วยิ้มก่อนจะคิดตก แค่เขาช่วยมะปรางออกมาก็เดือดร้อนมากพออยู่แล้วนี่คะ เธอพูดอย่างรู้สึกเกรงใจจริงๆ โถ เรื่องแค่นี้เองลูก จันฉายจับมือเธอไว้แล้วตบมือเบาๆบนหลังมือของเธอ ค่อยๆบอกกับพี่เขาสิ พี่เขาต้องช่วยอยู่แล้วล่ะ ไม่ต้องเกรงใจหรอก ถ้าเพื่อนเราไม่รู้ว่าเราปลอดภัย จะยิ่งยากมากกว่านี้ คำพูดของจันฉายทำให้เธอรู้สึกสบายใจมากขึ้น จันฉายยิ้มให้เธออย่างสบายใจ งานในครัวเสร็จแล้ว มะปรางเห็นสตางค์กำลังยกถังน้ำขึ้นไปชั้นบน จึงเดินตามไปช่วยงานอย่างที่เคยทำเป็นประจำ แม้ว่าสตางค์และจันฉายเคยออกปากห้าม แต่เธอไม่ใช่คนเจ้ายศเจ้าอย่าง มาอาศัยใบบุญของเจ้าของบ้าน ก็ต้องหัดทำตัวให้เป็นประโยชน์ เดี๋ยวฉันช่วยเช็ดโต๊ะให้เอง สตางค์ทำความสะอาดห้องน้ำเถอะจ้ะ เธอดึงผ้าที่พรมน้ำยาดันฝุ่นออกมาถือไว้เอง และทำท่าทางจะเช็ดโต๊ะและตู้ ที่นี่คือห้องของกันตพัฒน์ เธอเคยเข้ามาทำความสะอาดแล้วครั้งหนึ่ง แต่ตอนนั้นสตางค์เกือบจะทำเสร็จอยู่แล้ว เธอจึงมีโอกาสได้ชะโงกมองเฟอร์นิเจอร์สีเทาสลับดำในแบบเรียบง่ายของเขา เธอสะดุดยืนมองโทรศัพท์มือถือที่ยังมีสายชาร์จเสียบคาไว้อยู่ ส่วนด้านข้างมีรูปในกรอบรูปสีเทาอยู่ด้วย หญิงสาวจึงเอียงคอมองภาพนั้นก่อนจะถือเอาไว้ เพ่งพิศมองเด็กชายผมเกรียนแบบเด็กประถมศึกษากับป้าจันฉายที่ยังสวมเสื้อคอกระเช้ากับผ้าถุงผืนมอซอ เธอขมวดคิ้วจ้องมองใบหน้าที่ดูมอมแมมของคนที่ดูดีทุกกระเบียดนิ้วในปัจจุบัน ดูแล้วช่างแตกต่างจากอดีต มันทำให้รู้ว่าเขามาจากไหน เพราะรอบข้างบริเวณด้านหลังของสองคนมีบ้านไม้เก่าๆสังกะสีผุๆเป็นแบ็คกราวด์ ถ้าเป็นจริงเขาก็เก่งมากทีเดียวที่สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวจนมาเป็นเขาในทุกวันนี้ ทำอะไรนะ เสียงทักจากทางด้านหลังทำเอาสาวน้อยสะดุ้งเฮือก เกือบทำกรอบรูปของเขาตกลงพื้น และเพราะเธอไม่คิดจะละลาบละล้วงชีวิตในอดีตของเขาแม้สักนิด จึงซ่อนรูปนั้นเอาไว้ข้างหลัง ขณะที่เธอหันหน้ามาเผชิญหน้ากับเขา คนร่างสูงใบหน้าดุดัน เพราะเขายังติดใจคำเตือนของเพื่อน ที่ว่าเขาควรจะเตรียมใจเอาไว้บ้างเผื่อผิดหวัง เรื่องไอ้เสี่ยหื่นมันอาจใช้เธอมาเป็นนกต่อ สองคนเข้าใจไปคนละเรื่อง ยิ่งเธอซ่อนอะไรบางอย่างทางด้านหลัง เขาจึงค่อนข้างโกรธ เพราะคิดว่าเธอจะเอาข้อมูลในโทรศัพท์ของเขา หรือแอบใช้โทรศัพท์ของเขาในยามที่ลับตาผู้คน ขอโทษค่ะ ฉันแค่มาทำความสะอาด เธอยกผ้าสีขาวที่เคลือบน้ำยาดันฝุ่นให้เขาดู แต่อีกมือยังถือกรอบรูปที่ซ่อนอยู่ทางด้านหลัง เขาคำรามในลำคอยังไม่ค่อยพอใจ คุณซ่อนอะไรข้างหลังของคุณ เขาคิดว่าเธอซ่อนโทรศัพท์ของเขา คำถามจึงห้าวห้วน ใบหน้าที่ดูดุอยู่แล้วยิ่งดูดุดัน ฉันเปล่า เธอปด เพราะไม่อยากให้เขาเข้าใจผิด เขาก้าวพรวดเข้าหาเธอ โกหก ว้าย เธอตกใจกับกิริยาที่ออกจะรุนแรงของฉัน ที่เข้าประชิดแล้วเอื้อมมือแกรงนั้น หยิบของที่เธอซ่อนทางด้านหลังออกมาดู เธอหลับตาปีเพราะความกลัว เขาเป็นคนตัวใหญ่ อาจจะมือหนักเหมือนไอ้ผู้ชายคนที่มันตบเธอ แต่เมื่อเขาเห็นรูปนั้น เขาก็ขมวดคิ้วหนักกว่าเดิม เพราะเขาเข้าใจเธอผิด เขาคว้าเอวบางเข้ามาหาแล้วชะโงกมองโทรศัพท์ของเขาที่ยังคงวางอยู่ที่เดิม ไม่มีการเปิดเครื่อง และมันยังคงชาร์จ อยู่อย่างนั้น เธอลืมตามองเห็นแค่เสื้อสูทในระยะประชิดใบหน้า ฉันขอโทษนะคะ ฉันแค่หยิบมาดูไม่ได้ตั้งใจจะละลาบละล้วง เธอบอกเขาน้ำเสียงค่อนข้างจะสั่นเทา ขณะที่เขาค่อยๆวางรูปเก่านั้นลง แต่ไม่ยอมถอยห่างออกมา ทำให้เธออยู่ในอ้อมกอดของเขาไกลๆ ไม่เป็นไร ขอโทษ ผมเข้าใจผิดไปหน่อย เธอกระพริบตาปริบๆ เมื่อรู้สึกว่าน้ำเสียงดุดันของเขาฟังดูอ่อนโยนลง เขาค่อยๆวางรูปนั้นลงก่อนจะก้มลงสบตาเธอที่จ้องเขาอย่างกับไม่เคยเห็น อดีตของผม เขาแถลงไขชนิดที่เธอไม่ต้องเอ่ยถาม เพราะกลัวว่าเสียมารยาท บางทีอดีตของเราก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ผมตั้งใจวางมันเอาไว้ตรงนี้เพื่อคอยเตือนว่าผมมาจากไหน เธอเห็นร่องรอยความขมขื่นในน้ำเสียงและแววตาของเขาแต่เธอกลับยิ้มนิดๆ แต่คุณก็เก่งนะคะ ที่เดินมาไกลทั้งที่ไม่มีกลีบกุหลาบ เธอยิ้ม และรอยยิ้มนั้นก็ไปถึงดวงตาคู่หวาน ทำให้คนถูกชมรู้สึกชุ่มชื่นหัวใจ เธอจึงเห็นรอยยิ้มของเขาบ้าง รอยยิ้มที่เธออยากได้ ขอบคุณจากที่เขาเคยเข้าใจผิด บัดนี้เธอทำให้เขาคลายจากข้อข้องใจ ตอนนี้เธอก็เลยยังอยู่ในวงแขนของเขา ใบหน้าหวานแหงนเงยสบตาเขา แม้จะเขินอายอยู่บ้างไปตามประสา แต่เขาก็ทำให้เธอรู้สึกร้อนๆหนาวๆตามไปด้วย ความจริงถ้าเขาเป็นแค่ชายหนุ่มทั่วไปที่เพียรเข้ามาขายขนมจีบ เธอคงไว้ตัวไปแล้วตามประสา แต่เพราะเธอไม่ใช่คนขี้ริ้วขี้เหร่ แต่กับเขา ทั้งคู่ขยับข้ามคำว่าขายขนมจีบไปแล้ว เพราะความสำคัญ ความสัมพันธ์ชั่วข้ามคืนและคืนก่อน ทั้งคู่ก็เผลอจูบชนิดดูดดื่มลืมตัวลืมใจ ถ้าเพื่อนของเขาไม่เปิดประตูเข้าไปเห็น เขาและเธอก็คงปล่อยกายปล่อยใจไปมากกว่านี้แล้ว เธอเห็นเขาก้มลงมาจึงเอนตัวหนี ขยับออกมาทางด้านข้าง แล้วกระซิบอย่างแผ่วเบา สตางค์อยู่ในห้องน้ำค่ะ เสียงเตือนจากปากจิ้มลิ้มทำให้เขาหัวเราะ เขาหัวเราะเบาๆก่อนจะกดจมูกและปากลงบนแก้มนวล เหมือนรถตั้งใจชนแล้วหนี แต่ยังอุตส่าห์ได้กลิ่นหอมละมุน จนเขาอยากดอมดมซ้ำๆ จบแล้วนะคะ มะปรางสาวน้อยในกรงทอง ตอนที่ 8 เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไป ตาฝากชมผู้สนับสนุนด้วยนะคะ ตาจะได้มีรายได้บ้างเนาะ ขอบคุณเอาไว้ล่วงหน้านะคะสำหรับเพื่อนๆที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลตามาตลอดนะ ก็พยายามจะทำงานให้ดีที่สุดนะคะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ